สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ เสียงก็หวัดลงคอนะคะทุกคนทุกคนก็อาจจะงงว่าหน้าร้อนนะคะ เป็นหวัดได้ไงคืออากาศมันร้อนๆหนาวๆอะไรนะทุกคนจริงๆมันไม่ร้อนๆหนาวๆหรอกเราแบบใช้ชีวิตโชกโชนเองนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เดินทางไปสู่ 70,000 sub ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมสายฟรีสกินฟรีซึ่งกิจกรรมสายฟรี ROV มันจะมีอยู่2กิจกรรมนะทุกคนจะมีกิจกรรมใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย
ตรงนี้นะคะจะเป็นสกินฟรี 5v5 ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะทำคลิปไปแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ จนถึงวันที่ 21 เดือน 5 เลยถือว่านานมากนานมากต้องได้ทุกคน บางคนคือได้ไปแล้วเนี่ย วิธีรับกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆนะคะ ก็จะมีเข้ามาชาร์จพลังนะคะ หรือว่าสามารถขอให้เพื่อนช่วยได้นะ ก็คือมีเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยแหละนะทุกคนประมาณนี้ ก็สามารถแบบ ช่วยเพื่อนชาร์จพลังหรือว่าอะไรได้นะคะ ก็คือใส่โค้ดนั่นเองง่ายๆนะคะ ประมาณนี้เลย และถัดมานะคะ เตรียมกับอัปเดตใหม่คืออัพไปแล้วนะ คืออัพ patch ไปตั้งแต่วันที่ 26 แล้วนะ ใช่ป่ะ26 27 นี่เรามาอยู่กับกิจกรรมงานฉลอง 5v5 สกินและฮีโร่ฟรีกันดีกว่า เล่นง่ายๆแต่ได้ของแจกมากนะคะ เรามาดูดีกว่าว่า กิจกรรมนะตั้งแต่วันที่ 28 เดือนเมษายนนะคะ จนถึงวันไหนนะเมื่อกี้โอ้ยรอมันโหลดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเดี๋ยวดูวันที่นะ ถึงวันไหนนะเนี่ยวันที่ใช่นะโอเคเขาก็จะอธิบายอะไรต่างๆนะคะ โอเคค่ะมา เดี๋ยวขอดูกันนะ กิจกรรมถึงวันที่ 28 เมษายนถึงวันที่ 14 นะคะ เล่นมินิเกมเพื่อรับตั๋วรางวัลประมาณนี้วิธีเล่นนะ มาดูกันง่ายๆนะ คือต้องอ่านก่อนนะคะเดี๋ยวผิดพลาดแล้วมันจะแก้ยาก เล่นซุ้มต่างๆนะคะเพื่อรับตั๋วรางวัลก็จะมีหลายซุ้มนะถัดมานะคะจะเป็นรับตั๋วเกมและโทเค็นเพิ่มเวลาใช้ตั๋วรางวัลนะคะเพื่อแลกของรางวัลมากมายกล่องรางวัลนะคะยิ่งเล่นยิ่งได้มากประมาณนี้ คือเพิ่มเวลา สามารถช่วยในการเล่นเกมได้มาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำการปิดเสียงไปก่อนนะรับตั๋วนี่นะคะสามารถรับได้ตรงนี้นะเข้าสู่ระบบรายวัน 1/1 นะคะจะได้รับไป2โทเค็นใช่ป่ะมันคือ2โทเค็นนะนี่เอาเป็นตั๋วเกมนะแล้วก็จะมีแชร์กิจกรรม2เกมนะคะ2ครั้งนะเพื่อรับ1โทเค็นเชิญเพื่อนนะคะเดี๋ยวเราเชิญเพื่อนนะ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะเชิญเชิญไป นี่ส่งคำเชิญสำเร็จนะคะ แล้วก็ลองส่ง มันเชิญได้หลายคนหรือเปล่า อ๋อแบบทุกคนยิ่งเชิญเยอะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะ นี่มา เชิญไปนะคะ มีเพื่อนก็เชิญเพื่อนค่ะ มันจะ อันนี้คือเชิญสมมติอันนี้คือเชิญไปเยอะมากเลยนะ ก็จะมีทำการรับโทเค็นเพิ่มเวลาในการเชิญเพื่อนนะซึ่งเชิญไปเยอะแล้วอ่ะเชิญคูณ10แล้วเนี่ย เชิญหลังจาก เชิญคูณ10ส่งไปแล้วนะคะ refresh อีกใน2วันคือก็ยังงงๆอยู่กับกิจกรรมนะ แล้วก็จะมีแชร์กิจกรรม2รอบเพื่อรับมา ทำการสามารถแชร์ผ่าน Facebook หรือว่า LINE ได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองแชร์ให้ดูนะ ก็ง่ายๆนะคะวิธีกดแชร์ก็สามารถแชร์หรือก็แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะคะทุกคนเราจะกดรับไปแล้วนะ มาเรามาทำการเล่นเกมกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูของรางวัลดีกว่านะเล่นเกมเพื่อแลกของรางวัลนะคะ อุ้ยมีคูปองด้วยคูปอง999คูปองฟรีนะคะ อุ้ยเป็นกิจกรรมที่ดีมากเขาบอกว่าของแจกเยอะจริงมี skin และฮีโร่นะ160 <laughs> คือ คือมี skin แบบ skin อันอื่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมี5ลูกแก้วนะคะกับตัวนี้ที่เหลือคือมีหมดแล้วนะเราสามารถดูกดดูอุ้ยมีเอฟเฟกต์ warp ด้วยถาวรชัวร์โอ้45วัน อันนี้ก็น่าจะ45วันเหมือนกันนะคะ เอฟเฟกต์สังหารนิโมจิของรางวัลที่มีโอกาสได้ก็จะมีรางวัลประมาณนี้นะมี เนี่ยทุกคนมี skin ที่แบบโคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะมีซานิสมีคิกซี่นะคะมีไวโอเลต มีกล่องคูปอง99มีบัตเตอร์ไฟตรงนี้ด้วยเป็น skin mythical นะ มี300คูปองนะคะประมาณนี้ login 1วันที่1เดือน5นะคะเริ่มต้นเดือนใหม่เข้ามา login นะคะเพื่อรับรางวัลพิเศษนะเป็นกล่องรางวัลนะคะคิดว่าได้เพจแน่นอนเดี๋ยวมาดูอีกทีนะว่าวันที่1เนี่ยจะได้เป็นอะไรนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมผีเกมดีตุ่นเกมที่อะไร ตีตุ่นหรือเปล่า ตัวมันเล็กอะอ่านไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วอินอีก2วันก็จะได้ไปนะคะ นี่ ตรงนี้คือแล้วฉันแลกอะไรได้ไหมนะคะ เก็บไว้แลก skin กับฮีโร่แล้วกัน อ่ะ จบมา ก็จะมีแบบกล่องเยอะแยะมากมาย มาทำการเล่นให้ดูนะคะ1ครั้ง ต้องการใช้เวลาเพิ่มไหม กดรับมา คือเราเชิญเพื่อนไปแล้วอะ ยังไม่มีเพื่อนที่ส่งโทเค็นเวลาให้คุณ เศร้านะคะ ใครเป็นเพื่อนในเกมส่งโทเค็นเวลามาให้หน่อยนะคะ ประมาณนี้มา กดเล่นไป อาจจะงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็งงเหมือนกัน หมายถึงเวลาเนี่ยอาจจะต้องให้เพื่อนส่งมาให้เรานะ เพราะว่าเมื่อกี้เราส่งไปเยอะมาก ก็ต้องแบบให้เพื่อนส่งให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเล่นตีตุ่น เกมตีตุ่นนะคะ มา พร้อมแล้ว มา มันต้องกดให้ไวเปล่า มา เฮ้ย มา เฮ้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย อะไรวะ คือเรา โอ้ย คือเราอ๋อม มันต้องตี อุ้ย ทำไมมัน เราจะกดตีไปแล้วนะ เอ้ย การ เอ้ย อะไรวะ ไอ้ ทุกคนตั้งสตินะคะ อ๋อ เราตั้งสติคนเดียว อย่า เราอย่าตีระเบิดนะ มันไวโพด หนีมาเอ้ย ลงโทษ ถ้าลงโทษก็คือกดตีไม่ได้ ระบบเขาเขียนมาดีนะเนี่ย จบแล้วนะคะ ได้ไป 7 ตัวนะ ใช่ไหม มีตัวทั้งหมดอยู่ 7 ใบนะคะ คะแนนคือ 200 คะแนน อันนี้คือเล่นให้ดูแบบคร่าวๆ สามารถแลกอะไรยังไม่ได้นะ มากดออกไปก่อน กดรับไปนะคะ ตอนนี้ นี่ตรงนี้นะ ได้เป็น 3 ดอกกุหลาบ แล้วก็ถ้าเราคะแนนถึง 400 เนี่ยนะคะ แล้วเราเข้ามาล็อกอินวันที่ 1 พฤษภาคม เสียงเริ่มไปละ แล้วก็มีโอกาสของรางวัลที่เราจะได้รับตามที่เราพูดไปนะ ก็จะมีแบบ skin ที่มันตึงๆอ่ะ คูปองอ่ะ แบบเกือบพันคูปองอ่ะทุกคน โอเคค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดู อันอื่นมันยังไม่ปลดล็อกนะคะ น่าจะแบบรอวันที่แบบปลดล็อกอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ มานะคะ เดี๋ยวจะมาทำการเล่น ตีตุ่นให้ดูนะคะ ว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยคะแนนสูงสุดเราจะไป 400 คะแนนกันค่ะ เพราะว่าเราจะมาเอาของรางวัล เราเริ่มมีสตินะคะ ปึง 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 เฮ้ย เราว่ามันลง โอ้ย มันลงโทษอ่ะ มันจะลดเวลาเราเว้ยทุกคน คือจริงๆเราก็แอบงงนะ นี่มานะคะ เอ้ย ไวเกิน เขียนระบบกดได้ไหมเนี่ย เอ้ย หมดเวลานะคะ ได้คะแนนน้อยกว่ารอบที่แล้วอีกอะได้ตั้ง 180 คือเรา get ละวิธีว่า จะยังไงว่าแบบให้ได้เวลาเพิ่มนะ ถ้าเราได้เวลาเพิ่มเราก็จะมี สิทธิ์ได้ 400 แต้มนะคะทุกคน โอเคมา พร้อมแล้ว 3 2 1เฮ้ย เอ้ย ทำไมเราชอบตีโดนระเบิดอะ เอ้ย อีกแล้ว เกมร้ายอะเกมร้ายอะ เกมร้ายอะ ได้ไปทั้งหมด 190 แต้ม สรุปว่าเล่นรอบแรกได้เยอะสุดนะ จบนะคะ ตอนนี้มีตัวทั้งหมดอยู่ 10 ใบนะคะ ซึ่งแลก skin กับฮีโร่เนี่ยใช้ตั้ง 160 นะ อันนี้คือ 10 ใบคือแลก rune ได้นะคะ คือ skin กับฮีโร่กดดูได้เลยนะ ก็จะมี skin ของตัว คีล่านะคะ มาลอดมีแวบๆเป็นนาคอสนะคะ กับฮีโร่ก็ลองไปดูกันนะ ซึ่งเดี๋ยวอย่าลืมนะคะ เข้ามา login วันที่ 1 เดือน 5 นะคะ ก็จะได้ของตึงๆไป เรามาพูดถึง episode นะคะ การรับเวลาซึ่งรับเวลาเนี่ยเราสามารถเอาเวลาให้เพื่อนนะคะ แต่เพื่อนอ่ะต้องขอเวลามาด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ กับการรับเวลารับอะไรของเรานะคะ ประมาณนี้อ่ะก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ จะได้เป็น skin กับคูปองคือมันดีดีมากเยี่ยมเยี่ยมนะคะ กับกิจกรรมนี้ กิจกรรมแจก skin อ่ะทุกคนมันมีตั้ง 2 กิจกรรมนะคะ แล้วก็วันที่ 1 นี้เขาก็จะมีแจก skin ใหม่ของตัวคลิกซี่ด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าอาจจะเอามาขายเป็นคูปองนะคะ รอวันที่ 1 นะ วันที่ 1 น่าจะแบบกิจกรรมน่าจะเยอะนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปพักรักษาคอละเราพูดประมาณ100 รอบนะ คลิปนี้ก็หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์ติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ